โอเค สวัสดีนะครับ พอดีว่าวันนี้มาขอรีวิวนะครับ ขอรีวิว ไม่ได้ขายนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ ก็คือวันนี้พอดีมีทริปที่จะออกเดินทางนะครับ มารถ2คันนะครับ โอเค ลืมแนะนำตัวเลยนะครับ ก็ นะครับ ช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ วันนี้มารถ2คันมีภารกิจนะครับ ก็ มา2คัน บางทีหยิบโทรศัพท์ก็ลำบากเนาะ เราหยิบโทรศัพท์เนี่ยลำบากมากก็จะต้องกดเบอร์หยิบโทรศัพท์มาลำบาก ก็เลยว่านะเดี๋ยวลอง ซื้อวิทยุสื่อสารรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ขายอยู่ใน แอปส้มแอปแดงนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ขายนะ ผมไม่ได้ขายนะ ผมลองเอามารีวิวดูว่า ที่ทาง หลายๆช่องเขารีวิวว่า มันไกลขนาดไหนนะครับ แล้วก็ระยะทางได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ความชัดเจนโอเคไหมนะครับ 1คือระยะทาง ที่จะมาทดสอบดูนะครับ ทดสอบระยะทาง 2ถ้าเราขับรถเนี่ยเสถียรแค่ไหน นะครับ 3เรื่องความชัดเจนของตัวเครื่องของลำโพง ว่ามันจะดังขนาดไหน ตอนนี้มีรถอยู่ข้างหน้า1คันนะครับ ก็คือวันนี้ผมซื้อมาทั้งหมด4เครื่องนะครับ จะใช้ในงานด้วยนะครับ เพราะมาทั้งหมด4คนก็แบ่งคนละตัวเลย แต่เนี้ยรถมา2คันนะครับ ก็ มาใช้ในการที่จะ ขับตามกันนะครับ ตามรีวิวเลยของแต่ละช่องในเขารีวิวนะครับ ผมก็เลยอยากลองรีวิวดูบ้างว่า ไอตัวเล็กกระทัดรัดขนาดเนี้ย มันจะ แจ๋วจริงขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็นี่เลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยสีดำนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีสีแดงด้วยนะ เป็นย่าน245นะครับ สีแดงด้วย ย่าน245ก็ทำมาเหมือนกัน245มีทั้งหมด16ช่องนะครับ16ช่องเหมือนกัน245แต่ผมยังไม่เคยจับนะ พอดีเจอรุ่นนี้ก่อนนะ ก็เลยซื้อรุ่นนี้มาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นย่าน400นะครับ แล้วก็คำถามในที่คอมเมนต์มา อย่างงุ้นอย่างนี้มันอนุญาตได้ไหม ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านนะรู้อยู่แล้วนะครับ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องประมาณไหนนะครับ ผมขออนุญาตไม่ตอบนะโอ้หน้าดำมากแล้วนะครับ เนื่องจาก เดินทางต่างจังหวัดนะครับขออนุญาตไม่ตอบนะครับก็ผมว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ รู้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าตั้งคำถามมาเนี่ยคือ ไม่รู้จริงหรือต้องการจะให้ผมตอบไปหรือเปล่าอันนี้ผมขอไม่ตอบเพราะผมไม่ได้เป็นคนขายเครื่องวิทยุสื่อสาร ไม่ได้ขายนะผมแค่รีวิวการใช้งานนะครับ หลักๆช่องผมจะขายกล่องลิงก์มากกว่านะครับผมจะรีวิวการใช้งานว่ามันประมาณไหนโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์มาอีกพูดเยอะไปหรือเปล่า ฟังไม่รู้เรื่องเลยรอฟังอยู่มาบางท่านก็ใจร้อนเหลือเกินอยากจะฟังโอเคตัวนี้นะเดี๋ยวผมลองเรียก วิทยุรถคันข้างหน้าเนี่ย ผมพยายามจะทิ้งห่างจากเขานะ ถ้าทิ้งห่างเนี่ย1 กิโล 1 กิโลได้เลยผมเรียก เจมส์ เดี๋ยวเราออกไปทางถนนสายเอเชียถูกต้องไหม
ถูกครับ
เดี๋ยวนะ ขออีกทีหนึ่งสัญญาณมันกดคีย์พร้อมกัน
ถูกครับ
โอเคพี่ตามหลังอยู่ นี่ครับนี่ระยะทาง1 กิโลนะ โดยที่ขับอยู่ตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถามว่าทำไมเสียงมันเบาเพราะลำโพงมันดังมาก ตัวแค่นี้นะ ลำโพงดัง ดังแบบต้องลดอ่ะต้องลดให้เบาเลยให้เสียงมันนุ่มต้องบอกก่อนว่าไอ้ตรงลดลำโพงอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย คือพยายามอย่าใช้ให้ลำโพงคือถ้าเราปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไปนะปุ๊บแล้วเราเปิดมาใหม่นะ โอ้โหลำโพงมันจะกลับมาเซ็ตเหมือนเดิมเลยนะครับเซ็ตเหมือนเดิมเลยนะครับเซ็ตมากเลยเซ็ตแบบดังแบบดังมากพอดีรถนะครับขออนุญาตขับ มันก็มีช่องตรงนี้นะครับมีช่องบวกช่องลบอะไรเนี้ยดูนะพอดีผมมองไม่เห็นนะผมมองทางนะครับก็ลดช่องได้มีทั้งหมด16ช่องนะ ที่ผม โหลดโปรแกรมมาดูนะครับ มันอยู่ที่452ขึ้นความถี่ที่452เมกะเฮิรตซ์ น่าจะเป็น45212500เริ่มต้นนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ ไม่เหมือนตัวในคลิปที่ผมเคยลงอีกตัวหนึ่งที่เป็นของ เบาฟงขี่พายุทะลุฟ้านะไอตัวนั้นนะครับตัวนั้นจะเป็น462นะครับ462ปุ๊บมันจะเป็นความถี่ที่เป็นความถี่ ทั้งดิจิตอล แล้วก็ความถี่ธรรมดาเช่นโทน 69.3 77.3 ไอตัวนั้นมีทั้งโทนธรรมดาและก็โทนดิจิตอลแต่บอกว่าวิทยุรุ่นนี้นะครับของ Motorola รุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นความถี่โทนดิจิตอลเกือบหมดเลย ดิจิตอลเกือบหมดเลยนะครับ ต้องเป็นความถี่ที่D023N อะไรอย่างเงี้ยครับ 045I นะครับต้องบอกก่อนว่าไอตัวเบาฟงตัวนั้นนะครับที่มันเป็นเสานะครับ เป็นเสาตัวนั้นนะกับตัวนี้นะผมลอง มา matching กันโหลดแล้วนะครับไม่ได้นะ เนื่องจากเบาฟงตัวนั้นนะครับมันเป็น462นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นด้วย452นะครับมีบางช่องก็จะเป็น450ผมลองปรับตัวเบาฟง462มานะครับให้เหลือ450ตาม Motorola รุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้นะครับ เมื่อเวลาปรับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวคีย์ของตัวกดของเบาฟง มันจะค้างทันที ค้างแบบค้างเลยนะครับโอเคพอดีผมติดมาเหมือนกัน นะติดมาเหมือนกันนะครับติดมาเหมือนกันอ่ะให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเบาฟงกับตัวนี้ เข้ากันได้ยาก จูนเข้ากันได้ยากเพราะผมเคยจูนตัวนี้นะครับก่อนมานี่แหละ ก่อนมาทำภารกิจนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาฟงมันเป็น462นะครับ กดลงมาเหลือ450หรือ452ตามของ Motorola มันจะกดลงมาไม่ได้นะครับความถี่กดลงมาปุ๊บไอ้ตัวนี้สัญญาณค้างทันที
ข้างหน้าออกขวาครับ
โอเครับทราบออกขวา เห็นไหมครับนี่คือผมก็จะเปิดเบาๆพอไม่เสียงดังนะครับ มันจะกดลงมาไม่ได้นะครับ เมื่อเวลามันกดลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้ ความถี่ของไอ้เบาฟงมันค้างทันทีเลย มันค้างเลยนะครับค้างเลยนะครับ ผมก็เลย ไม่กดลงมานะครับ ตอนแรกซื้อมา2ตัวก่อนนะครับก็เลยต้องซื้อมา4ตัวเลยนะครับตัวนี้ Motorola จะบอกว่าตัดสินใจผิดไปนิดนึง ทำไมไม่ซื้อเครื่องแดงมา คิดช้าไปนิดนึง ไปซื้อย่าน400มาเนื่องจากบอกว่าต้องบอกก่อนนะว่าย่าน400มันไม่ค่อยมีคนเล่น เวลาเราไป ออกทริปหรือไปทำภารกิจเนี่ย มันจะไม่มีสัญญาณ กวนเหมือน245ไง245เนี่ยบางทีมันไปตรงช่องความถี่คนอื่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีสัญญาณกวนมาแล้วเวลาเราคุยกันเนี่ย มันจะโดนคลื่นแทรกมาเลยถ้าเราไม่ได้ใส่โทนนะ คลื่นแทรกเลยมันคือปัญหาตรงนี้ ปัญหาตรงนี้ก็เลยไม่ พยายามจะไม่ ไม่ใช้นะครับพยายามจะไม่ใช้ก็เลยตัดสินใจซื้อย่าน400มานะครับเพื่อให้เวลาคุยกันอ่ะมันไม่มีใครคุย นะครับมันก็คือใช้ในงานเฉพาะกิจจริงๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่พกออกไปที่ไหนนะ ไม่พกออกไปที่ไหนไม่โชว์ไม่อะไรเราจะทำภารกิจโดยที่ต้องการเสียงที่มันเงียบจริงๆโดยที่ไม่มีคลื่นแทรกมานะครับคือเข้าใจของหลักกฎเลยนะครับก็เข้าใจเลยไม่ต้องถามครับว่ากฎอะไรนะครับแต่นี่คือการรีวิวระยะทาง เพราะก็จะมีช่องอื่นๆนะครับก็รีวิวเหมือนกัน รีวิวการใช้งานเหมือนกันนะครับก็รีวิวเหมือนกันแต่ผมรีวิวเสร็จปุ๊บผมก็เก็บเข้ากุเลย นะครับไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อแล้วก็จะใช้เฉพาะ จุดจริงๆนะครับโอเค นี่อย่างเนี้ยระยะทางประมาณโลหรือ2โลเนี่ย สบายๆโดยที่ขับรถอยู่ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นการทดสอบเครื่องประสิทธิภาพเครื่องถือว่าโอเคเยี่ยม เยี่ยมนะครับเบาฟงก็เยี่ยมนะครับเบาฟงแต่เบาฟงเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงเขาจะมีเสาจริงนะครับแต่ สัญญาณไม่นิ่งเท่ากับ Motorola นะ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่แต่ ไม่เท่ากับ Motorola นะครับ Motorola ก็จะโอเคมากกว่า นะครับโอเคมากกว่านะครับก็ถือว่า มันเล็กคือยัดใส่กระเป๋าเสื้อได้ ใส่ห้อยตรงนี้ได้เวลาเราทำงานภารกิจเรายกขึ้นมาคุยหรือเหน็บตรงเนี้ย เราคุยได้เลยเนื่องจากมันเล็กแล้วมันเบามากมันบางมากเห็นไหม มันบางมากเนี่ยถ้าบอกจริงก็เข้าฝ่ามือนะครับถือว่าถือง่าย มันสะดวกในการเก็บไม่ต้องพกใหญ่ไม่ต้องซื้ออันใหญ่อะไรมากมายนะครับ ถือว่าโอเคเลย แป๊บหนึ่งผมคุยกัน พี่ว่าแม่งเหมือนตอนที่พี่มาแหละไปกระบี่เลยแม่งพาเข้า เซาไอถนนตัดใหม่เซาท์อีสเทิร์นน่ะที่ทะลุไปกระบี่แน่เลยแม่งไม่ยอมพาออกไปเอเชียว่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าก็ออกถนนใหญ่แล้วครับพี่
วันนั้นพี่มาทางเนี้ยโอ้โห แล้ว GPS แม่งหมดสัญญาณ เข้าป่ายางโอ้โหทำไงวะเนี่ย วันนั้นมาสัญญาณเน็ตแม่งจะหมดด้วยไงนี่ในใจเฮ้ย มันพากูมาไหนวะเนี่ย เนี่ยปัญหาของ GPS
ผมมี AIS 5G ครับ
ชอบ ต้อง พาเข้าป่าเข้าดงก่อนนะครับเนี่ยมันเป็นการสะดวกเดี๋ยวจะหยิบโทรศัพท์มาคุยก็ลำบากนิดนึงอ่ะรีวิวนะครับรีวิวนี้หลักๆเลยรีวิวตัวนี้ นะครับรีวิวตัวนี้ตัวเบาๆนี่ครับเห็นไหมที่ผมถือเนี่ย สบายๆเลยนะครับไม่ได้ใหญ่มากมายก็พกสะดวกสบายแล้วก็ มีรถ4คัน5คันใช้ตัวนี้ก็สัญญาณโอเคเนี่ย ไม่ใหญ่มากเบามากนะครับถ้าซื้อหูห้อยมาหน่อยนะครับแล้วก็มีคลิปหลังมาให้ด้วย ถือว่าโอเคสำหรับ Motorola ตัวนี้นะครับแต่จริงๆมันก็จะมีแบรนด์อื่นๆนะที่ทรงเดียวกันที่ไม่ใช่ Motorola นะครับก็ขายอยู่ในแอปแดงแอปส้มนะโอเคก็ลองไปหาดูกันดูครับนี่เป็นการรีวิวความชัดเจนแล้วก็แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ คุณก็ได้อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะ คือเวลามันกดคีย์ชนกันอ่ะ มันจะร้องเลยปิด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  สำหรับตัวนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ผมกดคีย์พร้อมกันน่ะ ชนกันน่ะมันจะร้องปิดปิดปิดเลย คือมันพยายามจะให้บอกว่าคุณกดคีย์ชนกันอยู่นะ อะไรประมาณนี้แต่รุ่นอื่นๆกดคีย์ก็กดทับกันไปเลยบี้ความถี่กันไปเลยนะครับถือว่าโอเค นะครับในราคาที่ ย่อมเยานะ ผมซื้ออยู่ที่ประมาณ คู่ละนะครับจากแอปส้มนะครับแอปส้มคู่ละประมาณ รวมส่งแล้วนะครับอยู่ที่622 บาท622 บาทตอนนี้ผมซื้อล็อตแรกนะ น่าจะเป็นซื้อกลางคืนด้วยกลางคืนแล้วมัน ลดโปรโมชั่นหรือผมได้โค้ดอะไรสักอย่างนะครับผมมาซื้อกลางวันอีกทีหนึ่งเป็น628ก็เพิ่มมาอีกเท่าไหร่4 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพง เราใช้งานเฉพาะกิจอย่างนี้แล้ว ได้4ตัวซื้อ2กล่องก็ตกแล้ว
ตามผมมานะครับ
ซ้ายถูกต้องไหม
ต้องครับซ้ายแล้วกลับรถครับ
รับทราบรับทราบซ้ายกลับรถโอเค นี่แหละเส้นนี้แหละที่เขาบอกว่า สุดหลอนไอ้กิ๊ก ออกไม่ทันนำไปก่อนเลย
ได้ครับเดี๋ยวขับชะลอ
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ห่างผมไปประมาณสักมี3กิโลแล้วนะครับ เพราะในสเปคมันก็จะบอกอยู่ประมาณสัก1 ถึง 3กิโลโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูสัก3กิโลโอเคไหม พี่วนมาแล้วนะ เลี้ยวมาแล้ว
ฟังเรื่องผีไหมพี่
อยากฟังใช่ไหม
เล่ามาเลยนะรออยู่
เดี๋ยวไปเล่าที่โรงแรมดีกว่าวะ
ดีดี นัดก็จะป่วยให้นะมันนอนโรงแรมไป
เออนะ ป่วยเลยช็อก
ไม่ต้องไม่เดี๋ยวพี่เปิดห้องเองเลย
เห็นไหมนี่อยู่ประมาณสัก3กิโลเลยครับ3กิโลโดยขับรถประมาณ80กิโลเมตรนี่สัญญาณชัดเจนเลย จะได้นะครับจะได้ตัวนี้ราคาเท่านี้เล็กขนาดนี้ถือว่าโอเค นะครับถ้าไปใช้งานในกิจกรรมนะครับและอยู่ในพื้นที่โล่งๆหรืออยู่ในห้องประชุม ถือว่า สัญญาณจะชัดเจนกว่านี้นี่คือขับรถนะ นี่คือขับรถนะครับนะให้ผมให้ทุกคนดูแบบ real time เลย ดูเวลาขับรถนะครับ แล้วก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ นะครับตัวนี้ Motorola นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะ C อะไร51อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ผมคิดว่าจำรุ่นไม่ได้นะผมเพิ่งใช้ เพิ่งลองมาใช้งานนี้งานแรกเลย นะครับแล้วก็เลยได้โอกาสรีวิวเลยนะครับก็ลองดูนะครับก็ ไปดูในแอปส้มดูนะครับไม่ต้องทักผมมานะครับแล้วก็ไม่ต้องถาม เยอะนะครับไม่ต้องถามเยอะนี่คือการรีวิว ไม่ได้การขายไม่มีการขายทั้งนั้น รีวิวนะครับก็ ถึงเวลา เลิกงานเก็บเข้ากุ เก็บเลย นะครับไม่ต้องใช้ <laughs> ใช้อะไรที่มันถูกกฎหมาย นะครับตามกฎระเบียบ นะครับของกฎหมายว่าไว้ดีที่สุดนะครับโอเคอันนี้คือการรีวิวที่คือใจจริงๆอยากจะรีวิวแหละ นะครับถ้าผมดูจากน้องตอนนี้นะครับ จากน้องที่ขับนำหน้าผมไปเนี่ยน่าจะมี3โลกับ4โลเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกที ตอนนี้พี่กำลังดูระยะทางอยู่ เจมน่าจะห่างจากพี่น่าจะมี3โลได้ไหม ปล่อยๆยาวๆ
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะถอยหลังหน่อยทิ้งช่วงนิดนึง ให้ระยะมันไกลๆหน่อยดูซิว่าวิทยุมันได้ไกลขนาดไหน
โอเคครับผมเร่งแซงอยู่นะ
โอเคนะ เดี๋ยวให้นำไปก่อนแล้วพี่จะดูระยะทางดูว่ามัน ได้ไกลไหมโดยที่เราขับรถอยู่ประมาณสัก90ของพี่90กิโลนะ ผมพี่เหยียบอยู่90เจมเหยียบเท่าไหร่
120
น้อง120นะ โอ้120เลยเหรอ120ตอนนี้น่าจะมี เกือบ3โลแล้วสัญญาณยังชัดอยู่ไหม
ครับ
ถือว่าโอเคนะครับ120นะครับผมขับอยู่ผมรถคันใหญ่เนาะ ขับประมาณ80 90เขา120ห่างประมาณสัก3กิโล โอเคพูดนะครับ ตัวเล็ก อึด
ยังได้ยินอยู่ไหมครับ
ได้ยินครับแต่มีซ่านิดหน่อยแต่ถือว่าโอเคนะขนาดขับ120นะครับชัดเจนเลย โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ตับน้องไปเพราะผมคิดว่าระยะทางของรถไอ้วิทยุเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1-3 กิโล แต่ถ้าในพื้นที่โล่งๆโดยที่เราไม่ขับรถเนี่ยยังไงก็มี สบาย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 มี5 โลแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือ100ขึ้นไป100แล้วนะครับน้องก็ไป120แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ยังจับสัญญาณได้อยู่สบายๆ นะครับ โอเค 1-3 กิโลถือว่าในราคา600กว่าบาทคุ้มโอเคนะครับก็รีวิวเท่านี้วันนี้ก็นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบคลิปกันใหม่นะครับว่าไอ้ตัวขนาดเนี้ยวิทยุขนาดนี้แม่งใช้งานขนาดไหน นะครับแต่ผมคิดว่ามีคนเคยใช้อยู่นะครับมีคนที่อยู่ในดู YouTube ผมใช้อยู่แล้วก็ใช้ประจำอยู่นะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าระยะทางมันไกลขนาดไหนคนที่อยากจะใช้จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไกลจริงโอเคจริงและอีกอย่างนึงมีข้อดีคือมันชาร์จด้วยพอร์ตสายโทรศัพท์ Type C นะครับเป็นพอร์ตรุ่นใหม่นะครับก็ง่ายเสียบในรถก็ได้ มีหัวปลั๊กแท่นชาร์จมาให้มีสายมา2เส้นหัวปลั๊กแท่นชาร์จจะมีสายเสียบได้2เส้นเลยในปลั๊กตัวเดียวเราก็ไม่ต้องพกปลั๊กมาเยอะ คู่หนึ่งกล่องหนึ่ง2ตัว มีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งแต่อะแดปเตอร์มีรูเสียบ2รูนะครับเสียบชาร์จได้เลย นะครับเสียบชาร์จได้เลยก็คือสบายๆเลยก็เลยมองว่ามันก็สะดวกนี่นะถ้าเราไม่ใช้หัวอะแดปเตอร์เราก็ถอดสายมา สายเป็น
เขตได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับชัดเจนเลย
ที่ขับ130สัญญาณน่าจะชัด
อุ้ย130สัญญาณยังชัดเจนอยู่นะระยะทางที่ น่าจะมีโล2โลแล้วนะหรือ3โลแล้วมั้งไกลกับพี่ละ
ผมขับชะลอก่อนนะครับซ้ายเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย
โอเคโอเคซ้ายนะ นะครับก็โอเค
ใช่ครับซ้ายออกทุ่งสงครับ
รับทราบทุ่งสง นะครับโอเคเลยนะครับชาร์จในรถได้ นะครับไม่ต้องชาร์จที่โรงแรมก็ได้หรือไม่ต้องชาร์จที่บ้านก็ได้เราใส่รถปุ๊บเราชาร์จเลยสบายๆถือว่า โอเคนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่ผมจะมารีวิวใหม่ว่าจะประมาณไหนโอเค บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืม